ครับสวัสดีครับ PP Family ครับคลิปนี้จะส่งงานลูกค้าครับลูกค้าได้สั่งเสื้อ สะท้อนแสงนะครับสะท้อนแสงมจรนะครับนี่ครับเป็นของเมืองสมุทรปราการครับ สั่งงานออเดอร์ไว้งานสกรีนนี่ครับ สกรีนเมืองสมุทรปราการและงานจราจรนะครับนี่ งานเนียนๆสวยๆงานคมๆนะครับสะท้อนแสงสดสีสวยนะครับ นี่ กระเป๋าหน้านะครับมีซิปด้านหน้าครับก็มาดูครับใกล้ๆเร็ว นี่ครับตัวนี้จะเป็นซิปด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าหลังจะเป็นโลโก้ มูลนิธิจราจรนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวนี้ส่งงานป๋าเดี๋ยวป๋าก็มาตรวจงานครับว่า สินค้าจะถูกใจไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ป๋านะครับสวัสดีครับป๋าเดี๋ยวเรามาดู
ครับ สวัสดีครับ
ให้ป๋าตรวจสอบสินค้าว่าถูกใจไหมนะครับมาดูกันป๋าดูก่อนครับ ตรวจสอบรายละเอียดว่าสกรีนถูกต้องไหมครับ ชื่ออักษรไม่ผิดถ้าผิดจะได้แก้ให้ครับ
โอเคถูกต้องครับผม
สวยไหมป๋า
สวยสวยสวยมากสวยมากสวยไหม
สวยไหมโอเค
สวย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 ครับสวย
โอเค ไอตัวเนี้ยแบบเสื้อสะท้อนแสงป๋าก็เป็นคนเลือกบอกว่าเอาตรงนี้สีเข้มออกสีอ่อน สามารถระบุได้นะครับเดี๋ยวเรามานับจำนวนกันครับว่าตรงไหมเดี๋ยวขาดเกินเดี๋ยวเป็นปัญหานะครับ
หนึ่ง
โอเคป๋านับเลยครับผม
ครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12โอเคครบครับเรียบร้อยครับครับ
โอเคครบครับก็
เรียบร้อยครับ
ป๋าถูกใจนะป๋านะ
ถูกใจครับถูกใจ
โอเคก็ ฝากช่องผมหน่อยฝากร้านหน่อย
ได้เพราะว่าเราเป็นสมาชิกกันอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตั้งแต่กองปราบอาสาทั้ง
โอเค โอเค ครับ ครับ
อปพลของบางเมืองสมุทรปราการนี่
โอเค โอเคทีมงานสมุทรปราการนะครับก็ขาดเหลืออะไรแวะร้านเกษมเครื่องสนามได้นะครับมีอะไรคุยกันได้เรื่องราคา
ครับ ครับ มีร้านเดียว
นะ
นะ
ไม่มีปัญหาโอเค ชอบ
เดี๋ยวเผื่อมีสมาชิก มูลนิธิจมจรบางนาบางพลีถ้าใครสนใจก็มาสั่งได้ครับที่ร้านเกษม
ครับ โอเคได้เลยครับก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับ
Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยครับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ